สวัสดีครับโอจาก Honda นะครับ วันนี้นะครับจะมาแปลกหน่อยว่าจะพามาดูหน้ารถนะครับ จะเห็นว่า มีบริเวณตรงนี้ครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้หลายคนสงสัยว่ามีไว้ทำอะไรนะครับ อันนี้จะมีไว้สำหรับ ต่อนะครับ หัวสำหรับลากจูงรถในกรณีที่รถเสียฉุกเฉินนะครับ ต้องการลากรถ นะครับสำหรับการเปิดนี้ก็ง่ายเลยนะครับ ใช้มือนะครับ ใช้นิ้วเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนตรงนี้ออกมานะครับแบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ออกแรงกดนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงนี้นะครับ พร้อมกัน อย่างนี้ฮะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดออกมานะครับ จะเจอกับ ข้างในนะครับ นี่เขาจะมีตัวล็อกไว้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวหายนะ นะครับ เวลาเราเปิดช่องออกมาแล้วนะครับ ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่จะมีรูแบบนี้นะครับ ถ้าหัวต่อตรงนี้นะครับ แบบนี้จะอยู่บริเวณฝากระโปรงท้ายนะครับ เปิดขึ้นมาจะเจอกับซองหนังนะครับ สีน้ำตาลนะครับ จะเป็น ชุดอุปกรณ์นะครับสำหรับในกรณีฉุกเฉินนะครับ เอามาสอดลงในช่องนะครับ จะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็หมุนเลยครับ ในแบบนี้ฮะ ก็ไว้สำหรับต่อลากจูงรถเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้เสร็จเราก็หมุนกลับนะครับ วิธีการปิดก็ง่ายมากนะครับ เอาตรงนี้นะครับ พลาสติกที่ยื่นออกมานะฮะ ใส่กลับเข้าไปก่อนนะฮะ แล้วก็กดนะครับ พลาสติกชิ้นนี้ลงเข้าที่นะครับ นี่ฮะ ออกแรงกดตรงนี้นะฮะ บริเวณด้านปลายนะครับ กดแค่นี้เองนะครับ ง่ายไหมครับสำหรับเทคนิคนะครับ การต่อสำหรับลากจูงรถนะครับ นี่ก็ฝากไปด้วยนะครับ